ฮ่าวหราน
นี่พี่เซงหนาน ดอนฮวนส่งแผนงานใหม่มาให้สามฉบับ
ใครส่งมา
ฝ่ายโฆษณาน่ะ บอกว่าโรงงานใหม่ของ Bright Series สอง เริ่มกำหนดการแล้ว จะส่งชุดตัวอย่างมาให้อาทิตย์หน้า ให้พวกเราเตรียมฉากถ่ายแบบ แล้วก็ยังมีตารางถ่ายแบบชุดสูทกับชุดลำลองด้วยนะ
โอเค
โถ่เว้ย ช่วงนี้ประธานหลี่ยุ่งตัวเป็นเกลียววิ่งหาลูกค้าทั้งวัน ไม่งั้นเขาก็คงแวะมาหาพี่แล้วล่ะ
ทำไมฉันรู้สึกว่านายสนิทกับเขามากกว่าฉันอีกอะ
แหม ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น พี่เซียงหนานพี่เป็นคู่หมั้นเขาไม่ใช่เหรอ อีกอย่างนะ ถ้า Bright Series สองออกตลาด พี่ต้องดังทะลุฟ้าแน่เลย
พอได้แล้ว นายไปเถอะ
เออโดนเหวี่ยงตลอด
หลี่ถัง นายไม่สนใจฉันจริงๆเหรอ นายไม่โทรหาฉันแม้แต่สายเดียว นายเป็นคนผลักไสฉันเองนะ อย่าเสียใจก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก คุณรู้ไหม ตอนนี้เนี่ยคุณควรจะโทรขอความช่วยเหลืออยู่ในรถ ที่นี่มันเปลี่ยวมาก ถ้าเจอพวกอันธพาลเอ้ย แล้วตกอยู่ในอันตรายจะทำยังไง
ถ้าเจอพวกอันธพาลไม่รู้ว่าใครซวยกว่ากัน ฉันไม่อยากเสียเวลารออยู่ที่นี่นะ เอ๊ะ คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ หรือว่ารอฉันสี่สิบนาทีอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก ผมนัดเพื่อนมาตกปลาแถวเนี้ย แล้วบังเอิญผ่านมาเจอคุณพอดี
แบบนี้คุณจะไม่ไปสายเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ สายนิดหน่อยเอง เอาจริงสิ ถ้าคุณรีบก็ใช้รถผมก่อนได้นะ ไว้ซ่อมเสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนรถคืนให้คุณ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่รีบ
อ้าย
ข้าวหราน
เอ๊ะ
ได้ยินว่าคุณกลับมาทำงานแล้ว ยินดีด้วยนะ
คุณรู้แล้วเหรอ
เสี่ยวน่ายเพิ่งโทรมาบอกฉันนะคะ เธอบอกว่าคุณบอกทุกคนว่าในการออกแบบของซีรีส์สองฉันมีบทบาทสำคัญมาก ความจริงคุณไม่จำเป็น
ขอโทษทีนะ ผมคงจุนจ้านมากไป อันที่จริงคุณพึ่งพาความพยายามของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครหรอก
ขอบคุณที่เชื่อใจฉันนะคะ ถ้าคุณไม่เตือนฉัน ฉันก็อาจจะยังล่องลอยอยู่ดอนฮวนไปวันๆ เพราะคุณแท้ๆเลย ฉันถึงคิดได้
ความจริงเนี่ย ถ้าคุณมุ่งทำสิ่งที่ไม่อยากทำจนมันสำเร็จ คุณอาจจะได้สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดก็ได้
หืม
ตอนที่คุณส่งภาพร่างมาให้ผมดู ผมไม่อยู่พอดี ตอนที่ผมเห็นอีเมลและกำลังจะตอบคุณ คุณก็จัดการไปแล้ว ความจริงผมหวังเป็นอย่างมากว่าในซีรีส์สองจะมีผลงานของคุณนะ แบบนั้นผมจะได้ชดเชยในสิ่งที่ผมเสียดาย
ไม่แปลกใจเลยที่คุณเชี่ยวชาญ คุณเคยทำงานที่ศูนย์รถยนต์ ชงเหล้าก็เป็น ซ่อมรถก็ได้ คุณรอบรู้ทุกเรื่องเลยจริงๆ
เฮ้ย
นายมาที่นี่ได้ยังไง
แล้วทำไมฉันจะมาไม่ได้ ถ้าฉันมาพรุ่งนี้พวกเธอคิดจะค้างคืนกันที่นี่เลยหรือไง ไม่รู้ว่าเธอจงใจเจาะยางให้แตกเพื่อถือโอกาสสานสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่า
หลี่ถัง ช่วยหยุดเหน็บแนมคนอื่นสักทีได้ไหม
ผมแค่ผ่านมาทางนี้พอดี
บังเอิญจังเลยนะ ว่ากันว่าไร้เหตุบังเอิญก็ไร้เรื่องราวเหตุบังเอิญของคุณเนี่ยแต่งเรื่องได้หนาเท่านี้เลย
แล้วคุณไม่ได้บังเอิญมาที่นี่เลย
ผม ผมได้รับคำร้องเรียนมาถึงได้มาที่นี่ เพื่อจะมาจับตัวพนักงานที่ไร้ความรับผิดชอบ
เอ่อ ฉันโทรบอกเสี่ยวน่ายแล้วว่ารถฉันพัง หลี่ถังตอนนี้นายก็เห็นแล้วนี่ มีแต่คนที่โกหกบ่อยๆหรือเปล่า ถึงรู้สึกว่าคนอื่นหลอกตัวเองอยู่
คุณหยินเพิ่งแตกคอกับบริษัทไม่ใช่เหรอทำไมกลับมารับตำแหน่งเร็วจังเลย คุณหยินเนี่ยสุดยอดเลยยอดแย่นะ
หลี่ถังเล่นพอหรือยัง
ผมไม่ได้แตกคอกับบริษัทผมถูกพักงานเพราะว่าผมคัดค้านที่จอห์นสันจะขายแฟนซีตอนนี้เขากลับบ้านเกิดแล้วผมก็กลับมาทำงาน
อย่างนั้นเหรอ ถ้าโกหกเดี๋ยวจมูกจะยาวเอานะ
ผมพูดความจริง มิน่าทุกคนถึงบอกว่าประธานหลี่เหมือนเด็ก
นี่
จินตนาการเก่งมากเลยครับ ในเมื่อประธานหลี่มาแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ฮ่าวหราน
เฮ้ยเรียกแต่ห้าวหลานห้าวหลาน
ไม่ต้องมาช่วย
ไม่ต้องการให้ช่วยแต่เรียกเขามาเนี่ยนะ รู้จักเขาแค่กี่วันเองไม่รู้เป็นคนเลวหรือเปล่า
เด็กชะมัด ฉันสนิทกับฮ่าวหรานมากกว่านาย
ห้าวหลานห้าวหลานห้าวหลานจะเรียกแบบสนิทสนมกว่านี้ก็ได้นะเขาพูดไม่กี่คำก็หลอกเธอจนโงหัวไม่